การยกครูและการครอบครูของมวยไทยสายท่าเสา และสายพญาพิชัยดาบหัก การขึ้นครูหรือยกครูในสมัยโบราณ การจะรับลูกศิษย์ไม่ใช่รับกันง่ายๆ เพราะต้องแน่ใจว่าลูกศิษย์ต้องเป็นคนดี มีศีลธรรม ไม่ใช้ความรู้ไปในทางที่ผิด ต้องเคารพเชื่อฟังครูบาอาจารย์ บางครั้งครูมวยจะรับเข้ามาอยู่ในบ้าน โดยขณะที่ช่วยทำงานบ้านและช่วยครูทำไร่ไถนา ครูจะคอยสังเกตดูพฤติกรรมและความขยันขันแข็งก่อน เมื่อเห็นว่าเป็นคนดี มีความขยัน สุภาพ เรียบร้อย จึงนัดวันขึ้นครูหรือยกครูก่อนทำการสอนวิชาต่างๆให้ การขึ้นครูหรือยกครูเป็นพิธีที่ครูยอมรับลูกศิษย์และลูกศิษย์ยอมรับครูว่าเป็นผู้ประสาทประสิทธิ์วิชามวยหรือดาบให้ และยินยอมปฏิบัติตามคำสอนของครูทุกประการ เป็นการขึ้นกับครูคนนี้และสายนี้โดยเฉพาะ และต้องการจะร่ำเรียนวิชาที่ถ่ายทอดผ่านครูคนนี้ เป็นการยกครูคนนี้ให้เป็นเสมือนหนึ่งบิดามารดาที่สั่งสอนลูกให้เป็นคนดี และให้ได้ความรู้ที่ลูกศิษย์ต้องการ ในสมัยสุโขทัย ชาวไทยจะกราบสี่ครั้ง คือกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบิดามารดาครูบาอาจารย์ ครูอาจารย์จึงมีสถานะเหมือนบิดามารดาคนหนึ่ง ลูกศิษย์จะยอมรับใช้และปฏิบัติอาจารย์เพื่อแลกกับวิชาที่จะได้รับ ศรัทธาในตัวครู และปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของครูหรือสำนักทุกประการ ทั้งสองฝ่ายต้องเต็มใจ และลูกศิษย์ต้องภาคภูมิใจและเชื่อมั่นว่าตนเองเป็นศิษย์มีครูมิใช่ไปลักจำวิชาของคนอื่นมา และจะได้มีการฝึกซ้อมและเล่าเรียนจากผู้รู้อย่างแท้จริง เมื่อครูมวยตกลงใจจะรับลูกศิษย์แล้ว จะนัดวันให้ลูกศิษย์นำดอกไม้ ธูปเทียน ผ้าขาวม้า ขันน้ำ และเงินค่าขึ้นครูหกบาทมามอบให้ ส่วนใหญ่จะเป็นวันพฤหัสบดี ถ้าเป็นข้างขึ้นจะดีกว่าข้างแรม เมื่อมาพร้อมแล้ว ลูกศิษย์ต้องกล่าวคำขอให้ครูรับตนเป็นลูกศิษย์ โดยตนจะเคารพนับถือและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครู ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรม ขยันขันแข็ง และมีมานะอดทนในการฝึกหัดและจดจำศิลปะทั้งหมดที่ครูจะได้สั่งสอนให้ จะนำวิชาความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และจะสืบทอดความรู้ของสายมวย อย่างสุดความสามารถ เมื่อครูรับดอกไม้ธูปเทียนผ้าขาวม้าขันน้ำและเงินค่าขึ้นครูแล้ว ครูจะนำดอกไม้ธูปเทียนและขันน้ำไปบูชาพระ และนำเงินค่าขึ้นครูไปถวายพระ หรือทำบุญในภายหลัง ส่วนผ้าขาวม้านั้น ครูจะเอาไว้ใช้เอง หรือมอบให้ใครใช้ก็ได้ หลังจากนั้น ครูจะให้โอวาทแก่ลูกศิษย์ให้ขยันขันแข็ง มีมานะอดทน เชื่อฟังครูอาจารย์และผู้ใหญ่ สุภาพเรียบร้อย และใช้วิชาในทางที่ถูก และเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ และก่อนที่ครูจะชี้แจงแนวทางการฝึกหัด มวยว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และลูกศิษย์ควรจะเตรียมตัวหรือปฏิบัติตัวอย่างไร ครูมวยสายท่าเสาและสายพญาพิชัยดาบหัก จะเล่าประวัติของสำนักมวยให้ฟังว่าได้มีการสืบทอดมาอย่างไร มีครูมวยที่จดจำชื่ออะไรบ้าง เพื่อลูกศิษย์จะได้รู้จักและแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์เหล่านั้นทุกๆคน และเป็นการทำให้ลูกศิษย์มีความภูมิใจในสายมวยของตนเอง พยายามประพฤติตนเพื่อมิให้เสียชื่อครูบาอาจารย์ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งพยายามฝึกฝนมวยให้สมกับที่เรียนมวยของสำนักนี้ หรือจะได้บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคต สำหรับสายมวยท่าเสาและสายพญาพิชัยดาบหัก ครูมวยจะไม่สวมมงคลให้แก่ลูกศิษย์เมื่อมายกครูหรือขึ้นครู แต่จะสวมให้ในพิธีครอบครูเท่านั้น เพราะการสวมมงคลตามพิธีการ จะแสดงว่ามีศักดิ์และสิทธิ์เป็นครูมวยแล้ว และได้เรียนรู้ศิลปะมวยไทยจนครูพอใจแล้วเท่านั้น การครอบครูตามประเพณีเดิมของมวยสายครูเมฆแห่งบ้านท่าเสา และพญาพิชัยดาบหัก การครอบครูหมายถึงการที่ลูกศิษย์ได้ศึกษาเล่าเรียน ศิลปะมวยไทยจนหมดสิ้นแล้ว มีความสามารถที่จะสืบทอดศิลปะมวยไทยตามตำรับของครูมวยสายนั้น มีความสามารถที่จะประยุกต์มวยให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ และแก้ไขปรับปรุงลูกไม้และเกรดไม้ต่างๆ ได้จนเป็นที่พอใจของครู ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับและเคล็ดวิชารวมถึงไม้ต่างๆ พอจะเป็นครูมวยต่อไปได้ ทั้งยังสามารถขึ้นเวทีมวยโดยไม่ทำให้สำนักมวยต้องขายหน้าแล้ว ครูมวยจะทำพิธีการครอบครูให้ การครอบครูหรือการทำพิธีครอบครู สวมมงคลที่ถูกต้องตามประเพณีของสำนักมวย ซึ่งส่วนใหญ่จะทำให้ในวันพฤหัสบดีก่อนเวลาเพลที่บ้านของครูมวยหรือในวัด เป็นที่น่าสังเกตว่ามงคลที่สวมให้นั้นอาจจะเป็นมงคลประจำตัว เพราะมงคลนี้จะมีดวงพิชัยสงครามของผู้นั้นอยู่บนแผ่นยันสีแดงซึ่งพันอยู่รอบมงคล มงคลนี้จะมีสีขาวแดงถักเป็นด้ายดิบสีขาวสี่เส้นและสีแดงสี่เส้น แต่ละเส้นประกอบด้วยด้ายดิบหลายสิบเส้น ถักพอดีกับขนาดของศีรษะ แล้วบรรจุเป็นเส้นเดียวพอได้ระยะจากนั้นก็แยกถักเป็นสองหางโดยมีการผูกมัดไว้ที่ปลายและจะไม่ใช้วัตถุแข็งเลยเพราะในอดีตนักมวยจะสวมมงคลขึ้นเวทีต่อสู้และไม่ถอดมงคลตลอดเวลาการต่อสู้ หลังจากนั้นจะนำเอาแผ่นยันที่ลงอักขระประจำสำนักและดวงพิชัยสงครามของผู้ได้รับการครอบครูพันรอบมงคลส่วนหน้าเอาไว้มงคลนี้โดยปกติ จะได้รับการสวดยัดไว้เรียบร้อยแล้วถ้าใช้แผ่นยันพันรอบ ถ้าไม่มีแผ่นยันก็ไม่ต้องสวดยัดแต่ประการใดแต่ถ้ามีโอกาสนำเข้าไปร่วมพิธีสวดยัดเมื่อมีการสวดพระใหม่ในการทำพิธีครอบครู จะต้องมีการเซ่นไหว้ครูแต่โบราณด้วยอาหารและสิ่งของ ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากการเซ่นไหว้ในการไหว้ครูประจำปีเท่าใดนักอาหารและสิ่งของในการทำพิธีครอบครูประกอบไปด้วย หัวหมูหนึ่งหัว ไก่หนึ่งตัวปลาสองตัวมะพร้าวอ่อนสองใบ เหล้าหนึ่งขวดขนมหวาน สองถึงสาม อย่างไข่สองใบในกรวยบายสีนวมหรือโครงสำหรับคาดเชือกพร้อมผ้าดิบสองคู่ ดอกไม้สามสีและดอกไม้ในแจกันอีกสองใบ หมาก พลู บุหรี่อย่างละสามคำหรือสามมวนเงินสิบสองบาทบายสีหนึ่งคู่ ธูปหนึ่งแหนบ เทียนสีผึ้งสีขาวหนึ่งเล่มขันหนึ่งใบ ไว้ใส่น้ำมนต์ที่มีผิวมะกรูดเก้าชิ้นส้มปล่อยเก้าชิ้นและมะยมเก้าใบ มงคลของครูและลูกศิษย์ที่จะครอบอยู่ในพาน ผ้าแดงกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรจำนวนหนึ่งผืน ผ้าขาวกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรจำนวนหนึ่งผืนและกระถางธูปหนึ่งใบการจัดวางของเซ่นไหว้ครูจะมีลักษณะคล้ายๆกับการจัดวางในวันไหว้ครูประจำปีคือของเหล่านี้ถูกจัดวางอยู่บนผ้าขาวโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ผ้าแดงให้ปูต่อจากผ้าขาวทางทิศตะวันตกเพื่อให้ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว มานั่งรับเครื่องเซ่นไหว้ที่ได้จัดไว้ นอกจากนี้ ยังต้องมีกองปี่และฉิ่งที่จะต้องบรรเลงในการรำไหว้ครูและการถวายมือ ซึ่งต้องมีเครื่องเซ่นไหว้คือ ธูป เทียน บุหรี่ หมูต้ม เหล้า และเงินอีก สิบสอง บาท ต้องกระทำนอกโบสถ์ พิธีเริ่มด้วยการให้ทุกคนจุดธูปสามดอก เพื่อไหว้พระและจุดธูปหนึ่งดอก ปักบนเครื่องเซ่นทุกอย่างก่อน แล้วสวดชุมนุมเทวดา หลังจากนั้นครูหรือพระจะทำน้ำมนต์ ด้วยการสวด สิบสอง ตำนานและมงกุฎพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วครูหรือพระพรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนที่มาร่วมพิธี หลังจากนั้นผู้ที่จะได้รับการครอบครูจะต้องกล่าวขอครอบดังต่อไปนี้ ลูกหลานขอระลึกถึงคุณครูที่ได้สอนศิลปะมวยไทยให้แก่ลูกหลาน โดยมีครูเมฆซึ่งเป็นครูใหญ่ ครูเอี่ยม ครูเอม ครูโต๊ะ ครูโพง ครูฤทธิ์ ครูแพร ครูพลอย และครูฉลองเลี้ยงประเสริฐ ลูกหลานได้เล่าเรียนศิลปะมวยไทย และยังไม่ได้ครอบครู วันนี้เป็นวันดีและได้ฤกษ์ดี ลูกหลานขอให้ครอบครูให้ด้วย ถ้าเป็นสายพระยาพิชัยดาบหัก คำกล่าวจะต่างออกไปบ้างดังนี้ ข้าพเจ้าขอคารวะและระลึกถึงคุณครูตั้งแต่ครั้งชวดฉลูกัน ที่ได้ถ่ายทอดศิลปะมวยไทยมาจนถึงข้าพเจ้า อาทิเช่น พระครูเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเมืองพิชัย ครูเที่ยงบ้านแก่ง ครูมวยงิ้ววัดท่าถนน ครูเมฆบ้านท่าเสา ครูดาบเหลือเมืองสวรรคโลก และครูมวยจีนบ้านสุโขทัยธานี พระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งได้รวบรวมศิลปะมวยไทยให้เป็นระบบ และผู้สืบทอดได้แก่ หลวงพิทักษ์เสือ หลวงจง ครูแสงอุตรดิตถ์ ครูสุนกวน ครูอยู่ ครูสงวนแสงชัย และครูอื่นๆ ที่ไม่ได้กล่าวถึง ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศิลปะมวยไทย และยังไม่ได้ครอบครู วันนี้เป็นโอกาสดี ข้าพเจ้าขอให้ครูได้โปรดครอบครูให้ข้าพเจ้าด้วย เมื่อผู้จะครอบกล่าวจบ ครูจะกล่าวอบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์นำความรู้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม และให้ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม อย่าได้ใช้วิชาไปในทางที่ผิด และให้พยายามศึกษาพัฒนาศิลปะมวยไทยต่อไปเรื่อยๆ เพราะศิลปะมวยไทยจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ ต้องประยุกต์และปรับปรุงให้ก้าวหน้าต่อไป เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและสังคมไทย นอกจากนี้มวยไทยควรจะคงความเป็นไทย แต่ไม่ควรต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้ศิลปะมวยไทยเป็นเลิศยิ่งขึ้น ผู้ที่ฝึกหัดมวยไทย ควรจะมีใจคอกว้างขวาง และรู้ศิลปะมวยไทยมีจุดเด่นหรือจุดด้อยอย่างไร ควรพัฒนาจุดเด่นและแก้ไขจุดด้อยต่อไป อย่างไม่หยุดยั้ง มิฉะนั้นศิลปะมวยไทยจะสู้ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของชนชาติอื่นไม่ได้ ผู้ที่ได้รับการครอบครูจึงมีหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์จะต้องปฏิบัติต่อไป หลังจากครูมวยได้กล่าวจบ ครูมวยจะได้สวมมงคลบนศีรษะของผู้ที่ได้รับการครอบ ในช่วงนี้พระจะได้สวดชยันโตให้แก่ผู้ได้รับการครอบครู จากนั้นก็ทำการถวายอาหารเพลให้แก่พระสงฆ์ ระหว่างพระฉันเพลอยู่นั้น ปีกองจะเริ่มบรรเลงเพลงไหว้ครู ผู้ที่ได้รับการครอบครูจะเริ่มร่ายรำไหว้ครู จนจบสิ้นตามแบบฉบับที่ครูได้สั่งสอนเอาไว้ สำหรับสายมวยพญาพิชัยดาบหักจะต้องออกมานอกโบสถ์ถ้าทำพิธีในโบสถ์เพื่อไล่ลำไหว้ครูและถวายมือต่อไป หลังจากนั้นครูมวยจะเริ่มร่ายรำไหว้ครูตามแบบฉบับที่ตนได้รับการครอบเอาไว้ ถ้าร่ายรำอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะครูจะต้องพิจารณาดูว่ารูปร่างท่าทางแต่ละคนนั้นเมื่อร่ายรำในแบบฉบับใดแล้วจะดูงดงามและเข้ากับรูปร่างมากกว่ากัน เช่น รูปร่างเล็กอาจจะให้ใช้แบบสาวน้อยปะแป้ง รูปร่างสูงเกร็งอาจใช้แบบย่างสามขุม รูปร่างสันทัดอาจใช้แบบพรมสีหน้าใหญ่ หรือรูปร่างใหญ่อาจใช้แบบพรมสีหน้าน้อย เป็นต้น แต่การเริ่มต้นจะเหมือนเหมือนกัน คือเริ่มจากการไหว้พระแม่ธรณี ตามด้วยการไหว้บรมครู คือพระอิศวร พระรัตนตรัย และครูผู้สั่งสอนวิชา หลังจากนั้นจะเริ่มด้วยท่านั่งสำหรับสายพญาพิชัยดาบหัก และสายท่าเสา ตามด้วยท่าส่องเมฆ ไต่เมฆ ถ้าเป็นแบบย่างสามขุม หรือเสือลากหาง ถ้าเป็นแบบพรมสีหน้าใหญ่หรือน้อย จนจบการลำไหว้ครู เมื่อครูทำพิธีตามขั้นตอนการไหว้ครูเสร็จแล้ว ทั้งครูและศิษย์จะเริ่มการถวายมือ คือการประมือระหว่างครูและศิษย์ ซึ่งถือเป็นการสอนครั้งสุดท้ายก่อนจบการเรียนจากครูผู้นั้น การถวายมือจะยาวหรือสั้นอยู่ที่การกำหนดของครูเอง เพราะส่วนใหญ่ครูซึ่งมีอายุมากอาจจะไม่สามารถออกแรงได้มากมายนัก บางครั้งจะให้ลูกศิษย์อาวุโสซึ่งได้รับการครอบไปแล้วเป็นผู้ถวายมือกับผู้ที่ได้รับการครอบใหม่ก็ได้ ระหว่างการถวายมือปีกองจะบรรเลงเหมือนการต่อสู้บนเวทีมวย ตามประเพณีของมวยไทยสายท่าเสา และของสายพญาพิชัยดาบหัก หากครูผู้สอนวิชาตนยังอยู่ หรือศิษย์อาวุโสกว่าตนยังอยู่ ครูจะไม่ครอบลูกศิษย์ของตนเอง แต่จะนำไปให้ครูของตน หรือศิษย์อาวุโสกว่าตน เป็นผู้ตรวจสอบและเพิ่มเติมวิชาความรู้ก่อนทำการครอบให้แก่ลูกศิษย์ ของตนอีกทีหนึ่ง ยกเว้นแต่ในกรณีที่อยู่ห่างไกลกัน ทำให้ผู้อาวุโสกว่าตนไม่สามารถเป็นคนครอบให้ลูกศิษย์ของตนได้ หลังจากถวายมือแล้ว ทุกคนจะถอดมงคลและนำมาไว้ บนพานและทำการไหว้พระและครูผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน แล้วจึงทำการถอนเครื่องเซ่นไหว้ สายพญาพิชัยดาบหักก็กลับเข้าไปรับพรจากพระสงฆ์หลังจากพระสงฆ์ฉันเพลเสร็จแล้ว หลังจากนั้นทั้งครูและลูกศิษย์และแขกต่างๆ ก็นำเครื่องเซ่นและอาหารต่างๆ มารับประทานกันต่อไป การครอบครูก็จบลงโดยลูกศิษย์สายพญาพิชัยจะนำมงคลของตนติดตัวไปด้วย และผู้ที่ได้รับการครอบจะมีศักดิ์และสิทธิ์เป็นครูมวยทุกประการต่อไป